สวัสดีค่ะ วันนี้จะชวนพาเพื่อนๆไปเก็บมังคุดกันนะคะ ไปกันเลยค่ะ
อ่าไปเลยค่ะ
ป้าป้า
อืม
อยู่ฝั่งไหน ไปเก็บมังคุดป้าป้าค่ะ
อ่ะเดินไปดูสิ เอ้านั่นไง
อันนี้ตาจับสองมือค่ะ แบบนี้
Nay nai mang kud.
อ่ะอ่ะให้ตาสอยได้ไหม เดี๋ยวเรามาสอยลูกนี้ต่อนะอ่ะลูกแดงๆนี่ก่อน อ่ะมาแล้วบิด บิดลูก บิด กระทุ้งมันเอ้ย
โอ้นิตาสู้ๆ อุ๊ย ได้แล้ว ไหนดูซิได้ลูกใหญ่ไหมคะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวอะไร
ลูกเป็ด
หนูเอาไปฝากใครลูกนี้เอาฝากใครคะ
เอาฝากหนู
มิมี
ลูกใหญ่เอาฝากยาย
ขอโชว์ผลงานหน่อยค่ะ กี่ลูกคะ ไหนเปิดกระเป๋าให้หมามาดูหน่อยได้กี่ลูกแล้วลูก สองลูกของใครบ้างเนี่ย
มีมียาย
อืม
จับสองมือลูก
ดึงเลย
ดึง
เอาลงมา เอ้
เออ
ย เอาใส่กระเป๋าเลย กระเป๋าที่หนูเตรียมมา อ่ะพ่อช่วยหน่อยสิ
นี่ไงปลาแรด
มันคืออะไรคะ เอาให้ลูกหน่อยเอาให้ลูกหน่อย
มังคุด
ไหนจะเก็บมังคุดไปฝากใครไหนมองกล้องบอกสิ
มีมีค่ะ
ไหนบอกสิมีมีอะไร
มีมีกับยายค่ะ
เหรอ
หนูเก็บให้แล้วนะคะ
ค่ะ
แบ่งกันกินนะคะ